โอเค ข้อ สิบสาม นะครับ ตัวนี้เนี่ยพี่แบงค์เห็นอย่างนี้ปุ๊บ พี่แบงค์ก็เลยเอา n บวกหนึ่งกับ n ลบหนึ่งเนี่ยตัดกัน กระจายกันออกมา ก็เลยกลายเป็น n บวกหนึ่งคูณ n ทีนี้ n ลบสามกับ n ลบหกถ้าเอาสองตัวนี้ต้องกระจายจาก n ลบสามลงไป เพราะว่า n ลบสามเยอะกว่า ก็เลยกลายเป็น n ลบสาม n ลบสี่ n ลบห้า ตอบค้างไว้แค่นี้นะครับ ถัดมาข้อ สิบสี่ ถ้าเอา n fac กับ n ลบหนึ่งต้องกระจาย n fac ออกมาเพราะ n fac เป็นตัวมากกว่า ก็เลยกลายเป็นตัวส่วนคือ n อยู่ข้างล่าง เพราะว่าตัวถัดไปก็ n ลบหนึ่งละ ถัดมา n บวกสอง fac กับ n บวกหนึ่ง fac ต้องกระจายตัวบนลงไปหาตัวล่าง ก็ได้แค่ n บวกสองเฉยๆ เพราะว่าตัวถัดไปเป็น n บวกหนึ่งแล้ว ข้อ สิบห้า ถ้าพี่แบงค์มองแบงค์เปลี่ยนรูปก่อนละกัน n fac กำลังสองตัวเนี้ย มันมองแล้วยาก ก็เลยเปลี่ยนให้กลายเป็น n fac คูณ n fac n บวกหนึ่ง fac สองตัวนี้ตัดกัน มันก็เลยได้ n บวกหนึ่งเฉยๆ แต่ถ้าเอาสองตัวนี้ตัดกัน ต้องกระจายตัวล่างถูกไหมครับ เพราะตัวล่างเป็นตัวมากกว่า ก็เลยได้ n สามข้อนี้ก็เป็นฝึกเรื่องของการตัดเลขนะครับ ข้อ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครับ